สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกับช่องบ่าวอัด หากินมันเด้อครับ มื้อนี้บ่าวอัดสิพามาใส่บังลั่นนะครับผม นี่ครับใส่ในหนองสระนี่ครับลงไปนี่แหละครับ จะมีเอียนมาครับ อ่ะ นี่ครับเงียบมื้อนี้ครับเป็น ปลาเข็งครับผม ปลาเข็ง ครับอัดใส่เหยื่อปลาเข็งนะครับผมปลาเข็งตาย เหลือมีกินแน่แล้วครับผมนี่เป็น ครับ ง่ามังลั่นครับ ครับง่ามังลั่น ครับ เป็นงามังลั่นครับ บ่าวอาทิตย์เป็นง่านะครับบ่ได้เฮ็ดเป็นลิ้นคือเพิ่นนะครับผม เป็นลิ้นบ่าวอาทิตย์ว่า มัน เขา บดีสู่ง่าครับผมบ่าวอาทิตย์ว่าง่าเขาดีกว่าครับ อ่ะบ่าวอาทิตย์สิใส่เงียครับใส่เบิ่ง ลังละสองสามตัวครับปลาเข็งครับ นี่ครับปลาเข็งลังละสองสามตัว ครับ ครับ ลังละสองสามตัว ครับใส่เข้าไป นี่ครับผม เป็นปลาเข็งตายครับ ใส่เข้าไปหลุด เงียเรือลายอยู่ ครับ เหยียบปลาหมอเหยียบปลาหมอ ครับเป็นเหยื่อปลาเข็งเป็นใส่ปลาเข็งครับ โอเคครับ ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้สิประกอบง่าครับเอาง่าใส่มาแล้วอันนี้ใส่น้องสายครับ เดี๋ยวบออัดขอเอาใส่เตรียมง่ายมันเรียบร้อยไปแล้วครับผมเดี๋ยวสิค่อยไปเวลาใส่เดี๋ยวนัดบออัดสิ ให้ ให้เบิ่งน้ำกันอีกรอบนึงครับ โอเคครับผม ผม หลังแรกก็ได้ใส่แล้วเบิ่ง ใส่เรียบร้อยแล้วครับผมหลังแรก วิธีใส่กันนี่ครับเฮ็ดให้ฝั่งหนึงมันพ่นน้ำครับเพราะว่าปลาไหลมันเวลาเข้าไปมันก็สิได้ มีอากาศหายใจนะครับ ฝั่งนี้ก็หันลงไปดินครับยึดพื้นให้มันสนิทครับ อย่าให้มันลอยครับ เอาไม้ แทกลงดินไป ก็จะใส่ก็ต้องเขย่าเหยื่อที่ใส่เข้าไปครับเขย่าเขย่าให้มันมันอยู่ฟังฟังง่ายนะครับ ปลาไหลนั่นได้กินมันก็สิเข้าไปนี่ครับ หลักการใส่ก็ง่ายๆครับประมาณนี้ครับ เหยื่อบกหอยเหยื่อไอ้กระปูก็ใส่ได้หมดครับบกหอยกระปูหอยเชอรี่เฮาครับกระปูหน้าเฮาสิ ปลาตายปลายังก็ใส่ได้ครับปลาไหล ครับเดี๋ยวบาดสิใส่ฟังพุ่นอีกครับผมใส่ ไปน้ำสระนี่แหละครับผม ครับพุ่นพุ่นอีกหน่วยหนึงครับจะใส่อยืนเทิงอีกหน่วยหนึงครับ อ่ะ ครับเป็นเริ่มใส่เลยครับ บรรยากาศคือหมูเก่าครับผมคำ คำคำ น้ำมันกำลังขึ้นใหม่ๆครับ ครับมาที่ใส่หมองนี้แหละครับหมองขวดน้ำอ่ะ เดี๋ยวนัดขอใส่นะครับใส่ละที่ไทยเบิ้งครับ ครั้งที่สองก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่อยู่นี่ครับใส่ตัวมุงย่อมนะครับ อ่ะไปครับ ไปหลังที่สามกันต่อเลยครับผม ครับผม อันนี้ตามกับใส่นี่แหละครับผม ใส่นี่แหละ ใส่ท่อ พี วี ซี นะครับ โอเคครับใส่ก่อนครับ หลังที่สามใส่เรียบร้อยแล้วครับ ไป ไปหลังที่สี่ด้วยกัน วันนี้เอามาใส่หกหลังครับ มองใส่บ่หลายครับเพราะว่าน้ำมันท่วมหมดครับ หลังที่สี่ใส่อยู่มุมนี้ครับผม คาดว่ามันอาจจะอยู่ในป่าผักตบชาวบ้านนี่ครับปลาไหล ครับ ใส่ยังขึ้นก็สิน่าจะออกมานี่แหละครับผมไปเดี๋ยวบ้าว่าใส่ไว้ดักอยู่มองนี้เลย มองนี้เลย ครับผม หลังที่สี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ไป บรรยากาศครับยามแรงๆครับ ครึมๆครับผม ทุ่งไร่ทุ่งนา ครับ ไปหลังที่ห้าต่อเลยครับ ครึมครับมันคือจังสีโต๊ะมีครับนี่เบื้องท้องฟ้าครับ มืดตึ๊บมาเลยอีกครับผม พายุเข้าครับ เอาครับ หลังที่หาใส่นี่แหละครับผม ใส่มุมเนี่ยแหละครับ หกนะครับ ทำเลการใส่ก็อยู่ประมาณนี้ครับบาทมองเป็นเปลี่ยนบาทว่าใส่นะครับบาทอาจจะใส่ตามมุมบางทีครับ หกหกไปน้ำขางฟังสาครับ พอยำขึ้นปลาไหลเขาสิออกมาหากินน้ำขางปลายางนี่แหละครับ วิธีการใส่กับประมาณนี้นะครับ ครับนี่ปลายางปลายางไปสิ ก็เป็นสางสีนะครับมันจะออกมาน้ำมุมน้ำปลายางสิแหละครับ โอเคครับบาทใส่ก่อนครับ โอเคครับหางที่หกใส่เลยแล้วครับหางที่หาอยู่มุมบนหางที่หกอยู่มุมบีครับ โอเคครับ มือเสาจังมาย้ำมากันต่อแล้วครับมือเสาคอยมาติดตามเมืองว่า เหยื่อปลาเข็งเขานี่สิได้การบ่ครับ อันนี้เป็นเหยื่อปลาเข็งตายครับ เดี๋ยวคอยมาลุ้นเบิ่งน้ำกันครับมือเสา ว่าสิเป็นจังได อันมือนี้กะ เดี๋ยวสิพาไปใส่เบ็ดต่อครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับ ใส่บ่หลายครับมื้อนี้ใส่อยู่ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบหลังนี่แหละครับผม จับเหยื่อได้บ่ค่อยหลายครับ ใส่ซ้ำมีครับผม ครับ เบ็ดก็อยู่ประมาณ ยี่สิบหลังครับนี่ เบ็ดยี่สิบกว่าหลัง เหยื่อก็เหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อคืนใส่เหยื่อเขียดนี่ครับ เขียดโม่ ไป แล้วครับสิใส่ไปตาม หอมทงหน้าทงหน้านี่นะครับผมไต่ปลายางลงไปนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะ ไปเบิ่งตอนการใส่แล้วนะครับผม วันนี้มายามของนั่นเลยพี่น้องหลังจากที่เราใส่ไว้ยำแรงครับผม
อืม
มายามมึง มาสีมานบ่ครับผม มาดูกันครับ ว่าสีมานบ่ หลังแรก
สิหมูให้จ่าพุ่น
บ่ถือครับหลังแรก
มันบ่ถือมันดังจังซั่นบ่
บ่ถือบ่ถือใส่ไว้ที่เก่า อ่ะหลังต่อไปกันครับ ดูจอหน่อยหลังไฟถึงไฟ
อืม
ตัวนี้ทรงคืออยู่พี่น้อง ทรงคืออยู่ทรงคืออยู่ ทรงคืออยู่ครับ
เต็ม
นี่ทั้งโค้งนี่นะครับ ไปเบิ้งกัน ไป สองแต้มครับผม สองแต้มสองแต้ม โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันจะได้จับเสด็จเลยบัดนี้ อ่ะสองแต้มผ่านไป
มันได้อีก
อ่ะ
โอ้สะพังหมดละ อันที่สาม
ที่สาม กินมาอยู่กล้อง
เออก็เห็น
มาถือกับลังนี่ สามอะไร ครับหลังที่สามบ่โดน มาดังสี่กันต่อ
ก็ก็ก็ตกนะ อะไรใส่เกือบบูดด้วยเนาะ เดี๋ยวเด้อ ไทยกับงึกงึกงัก
บ่โดนครับ
บ่ผ่าน
บ่ผ่าน เขาเขา ไปพักมันกันเลยไหม
กดก่อนไหมบ่
หลังที่ห้าครับผมมานบ่ อู้ครับ
ถือถือเขียนหางออกมาเลย
ครับ หางออกมาแล้วครับพี่แม่พี่น้อง นี่
กระดูกระดูเลย
หางมาก็ดูแล้วครับผม
ไงพอตัวนี้วะ
อู้
อืม
เอาการอยู่ครับผมฟังจากเสียงนี่ เอาการเอาการอยู่ อู้สองตัว นี่ตัวงามเลย รุ่นนี้แหละครับกำลังขัวแล้วครับ ดูกำลังอ่อนครับรุ่น โอ้ สองตัว
เป็นสี่
สี่ตัวแล้วครับผมวันนี้
ใส่ไปได้อีก อ้าว
หลังที่หกครับผม หลังที่ใต้ครับผม อู้ครับ
ถือ
หลังนี้ยกมาขึ้นแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> อะไรมันเข้าไปอะไรมันเข้าไป
หลังนี้ยกมาขึ้นแล้วครับ เนี่ยมึงจากน้ำกับหูครับเนี่ย
อืม
มันจะเป็นเมือกอะไรมาแล้วครับเป็นเป็นปลาไหลใหญ่ครับ
อืม
แต่ลักษณะนี้นะสีตายครับผมเพราะว่า
มันจุ่ม
หูมันจมครับ นี่ครับ
อืม
บ่สองกับสามครับมาลุ้นกันครับ
อืม
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
นั่นอีหลีผสมกับสาเลย
นานครับ บ่สองกับสาม
ตัวใหญ่แมนคือเพิ่นว่าอีหลีตัวนี้
ครับ ปลาไหลกับบ่ใหญ่นะครับตัวละโลครับผม เปิดพ่อแม่พี่น้อง เปิด ครึ่งกิโลแต่มาครับตัวนี้
บางนี่ได้โลเลยสามตัวนี่
บางนี่เดเดโลกลัว
อืม
เอาแต่ตัวนี้ก็โลหนึ่งตัวเดียว
เอาไป
ตัด
คุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มค่าครับคุ้มค่าครับเนี่ย
มันมันมัน
เนี่ยไอ้ปลาเข็งตายครับ
อืม
ได้การครับได้การ
อืม
ทำงานครับผม
อืม มาเอาน้ำกันเด้อพี่น้องมือนี้
เอาไปกลัวแล้วครับนี่
จุดจุด
ตัวนี้ตายครับพี่น้อง
อืม
มันจมครับมันจม
ฝากแฟนเพจไว้น้ำแน่ครับปฏิ
ฝาก ที่ครับผมมื้อนี้
อืม
เกือบสองโลประมาณสองโลกว่าๆครับ
อืม ติดตามบ่าวอัดหากินหมาน
อ้าว
เสียอัดจัดให้
มื้อนี้ก็ บาสก็ขอ ลาไปเพียงส่ำนี้แหล้วครับผม
อืมเดี๋ยวติดตามเพจเรื่อยๆเนาะ
ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ปิดนะ กดไลค์กดแชร์แน่ติ
ครับโอเคครับอ่ะปิดเลย